ย่านห้วยขวางนะคะ มีอาบอบนวดลักลอบกลับมาเปิดผิดกฎหมายอีกแล้ว ทีนี้น่าสนใจว่าเจ้าของคือชาวบ้านเนี่ยเขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าเจ้าของน่าจะเป็นคนจีนทีนี้จะไปเกี่ยวโยงกับทุนจีนสีเทาหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจับกุมผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับอาบอบนวดที่นี่นะคะ มีผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องถึง สี่สิบสาม ราย แล้วพอเข้าไปดูด้านในนะ ก็จะมีผู้หญิงมานั่งตามตู้ต่างๆ
อืม
ปรากฏว่าโอ้โหหลายสัญชาติเลยนะ เป็นทั้งคนไทยก็มี
ค่ะ
คนจีนก็มาทำงาน คนเวียดนามด้วย เมื่อวานนี้ตำรวจนครบาลได้สนธิกำลังกับตำรวจ พี ซี ที ห้า ตำรวจสน.มักกะสันเข้าไปตรวจค้นอาบอบนวด ชื่อว่า The Office นะคะ อยู่ในเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร ตำรวจเขาไปได้ข้อมูลว่ากลุ่มเครือข่ายทุนจีนสีเทาไปลักลอบพาผู้หญิงต่างชาติ มานั่งตู้แล้วขายบริการทางเพศ จากการเข้าไปตรวจค้นพบผู้หญิงหลายสัญชาติเลยนะคะ คนไทยก็มีมานั่งอยู่ตู้กระจกอย่างเงี้ย คือเขาก็จะมานั่งแล้วก็รอลูกค้าเข้ามาใช้บริการเสร็จก็จิ้มเลือกเลยว่าจะเอาใคร มีลูกค้าเลือกไปให้บริการ สามสิบเจ็ด คน มีคนไทย เก้า คน คนจีน สิบหก คน มีเวียดนามอีก สิบสอง คน นอกจากนี้ยังพบบุคคลที่เกี่ยวข้องด้วยในฐานะที่เป็นคนควบคุมดูแลการค้าประเวณีอีก หก คน เป็นคนไทย ห้า คน คนจีน หนึ่ง คน ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดที่จับกุมมาได้นะคะ สี่สิบสาม คนไปสอบปากคำที่สน.มักกะสันเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย อีกด้านหนึ่งทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่อาบอบนวด The Office ถนนพระรามเก้า หลังจากที่ถูกตำรวจบุกเข้าไปตรวจค้น วันนี้ตอนที่ลงไปดูนี่นะคะ ก็เห็นประตูรั้วข้างหน้าเนี่ยปิดประตูเอาไว้ แล้วก็มีพนักงานหนึ่งคนคอยทำหน้าที่เปิดประตูเข้าออก ทีมข่าวของเราก็สอบถาม บอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นพนักงานขับรถของโรงแรม เขาไม่ทราบเลยว่าข้อมูลเกี่ยวกับอาบอบนวดที่นี่ใครเป็นเจ้าของลักลอบทำผิดกฎหมายหรือเปล่า ทีมข่าวก็ไปสอบถามพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่เขาอยู่แถวๆนั้นนะคะ ที่มารับจ้างรับลูกค้าแถวๆด้านหน้าอาบอบนวดก็ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าอาบอบนวดเนี่ยเท่าที่เขารู้นะ คือเปลี่ยนเจ้าของมาหลายมือแล้วค่ะ
อื
ลักษณะเหมือนกับปิดปิดเปิดเปิดอยู่หลายครั้ง
ม
แล้วหลังถัดหลังจากช่วงหลังๆเนี่ยเจ้าของใหม่เขารู้มาว่าเป็นคนจีน
ค่ะ
ที่นี่เปิดมาได้ประมาณสองเดือนแล้ว คนขับวินบอกว่าจากที่สังเกตดูพนักงานที่มาทำงานที่อาบอบนวดที่นี่จะเข้างานกันช่วงบ่ายๆ ส่วนใหญ่ก็เป็นพนักงานทั่วไปเป็นแม่บ้านเป็นเด็กเสิร์ฟ แล้วเขาใช้แรงงานประเทศเพื่อนบ้านอะ
อา
ลักษณะการแต่งกายก็คือดูได้เลยว่าคนนี้ทำงานที่นี่คือเขาจะใส่เหมือนกับเป็นยูนิฟอร์มสีเขียวๆนะคะ
ค่ะ
ส่วนหมอนวด หมอนวดนี่ก็มีทั้งคนไทยมีทั้งคนจีนอยู่ด้วย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานที่เป็นคนจีนมากกว่า แล้วเวลาการเดินทางมาทำงานที่อาบอบนวดที่นี่ เขาจะใช้บริการรถรับส่งผ่านแอปพลิเคชัน ก็เลยทำให้พี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคนเหล่านี้ไปพักอาศัยอยู่ที่ไหน แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยส่วนใหญ่เท่าที่สังเกตดูก็คนจีนทั้งนั้นเลยค่ะ
เราไม่เคยเข้าไป
อืม
แต่ต่างชาติเยอะครับ
ต่างชาติเนี่ยคือลักษณะของคนทำงานหรือลูกค้า
เขาเป็นคนทำงานอ่ะเห็นเห็นเห็นเขาเดินมาทำงานนะ
อ๋อ
ใช่ครับจะเป็นชุดสีเขียวๆอ่ะที่เขาเดินมาทำงานกัน
อันอันนั้นคือเป็นลักษณะของ ชุดเขียวเป็นพวกแม่บ้านเด็กเสิร์ฟหรืออะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับเป็นพวกพนักงาน
อ๋อแล้วแล้วคนที่นั่งตู้ที่เป็นหมอนวดที่อะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นบ้างไหม
ก็ ก็มีบ้างนะ
แบบวิวสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นคนไทยปะหรือต่างชาติ
อ่าใช่ครับ มันมีทั้งคนไทยทั้งต่างชาตินะพี่
นี่ทั้งคนไทยทั้งต่างชาตินะคะ และทีมข่าวเราไปพูดคุยกับแม่ค้าขายของค่ะ ที่อยู่ใกล้ๆกับอาบอบนวด แม่ค้าเนี่ยบอกว่าช่วงเย็นๆนะคะ มักจะมีหมอนวดออกมาซื้อของกินเป็นประจำ
ค่ะ
มีทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติ และอย่างคนต่างชาติเนี่ยฟังจากสำเนียงการพูดก็น่าจะเป็นคนจีนละค่ะ
อืมอืม โอ
บ้อกด้วยว่าช่วงที่อาบอบนวดกลับมาเปิด หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมา มีกลุ่มตำรวจค่ะ มาที่อาบอบนวดอยู่หลายครั้ง
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าลงมาที่อาบอบนวดเนี่ยมาทำอะไร
จีนนะ
อ่าที่ที่พี่เห็นเป็นไงบ้างอะ
ก็เป็นคนจีนอ่ะ
อืม แบบพวกหมอนวดอะเหรอ
คนไทยก็มีคนจีนก็มี
ออกเคยเห็นออกมาซื้อของอะไรแบบนี้บ้างไหมพี่
เธอมานั่งดูดิเย็นๆอ่ะ
อ๋อเขามาตอนเย็นๆเหรอ
ใช่เขามาเย็น
แต่เมื่อเช้าตำรวจเขาลงไงวันนี้เปิดเปล่าไม่รู้
ๆก็เห็นลงบ่อยนะ
อ่ะเหรอ ลงบ่อยคือยังไงพี่
ตำรวจก็มาบ่อยนะ
ตอนที่พี่เห็นมาเนี่ยลักษณะเป็นยังไงอะมาเป็นทีมหรือว่ามาแบบ
ใช่มาเป็นมากันเยอะๆอ่ะ
อ๋อ
ลงนี่ลงมาเอาเงินหรือลงมาจับลงมายังไงเราก็ไม่รู้ได้เนาะ
โอ้วันนี้แม่ค้าพูดเองนะ
โอ้นี่
ไม่ใช่ทีมข่าวเรานะ
นักข่าวเราก็ก็ถามไง อยากได้ข้อมูลไง เออเขาลง
ค่ะเขาลงมาเป็นทีม
ลงมายังไงลงมาคนเดียวหรือเป็นทีมป้าบอกก็ลงมาเป็นทีมนะ
อืม
แต่ป้าบอกไม่รู้เหมือนกันลงนี่ลงมาทำอะไร ลงมาเอาเงินหรือลงมามาจับมาอะไรหรือเปล่า
โอ้ย โอ้ยแต่ถ้าลงมาเป็นทีมแสดงว่ามีข้อมูลอยู่แล้วสิ
อุ้ยเขาอาจจะมามาล่อซื้อหรือเปล่าใช่ไหมมาเก็บข้อมูลแล้วก็คิดในแง่ดีหน่อย
อ๋อ อ๋ออ๋อ ค่ะ
อ่าทีมข่าวก็ไปสอบถามข้อมูลจากชาวบ้านนะคะ กลุ่มพนักงานแม่บ้านเด็กเสิร์ฟชาวบ้านเขาบอกว่าน่าจะเช่าโรงแรมรายเดือนอยู่แถวแถวพระรามเก้าซอยยี่สิบสี่ส่วนถ้าเป็นกลุ่มหมอนวดที่มาทำงานที่นี่ก็จะพักอยู่โรงแรมใกล้ๆอาบอบนวดนี่แหละ ทีมข่าวเราก็ตามต่อเลยค่ะไปพื้นที่โรงแรมที่ชาวบ้านเขาชี้พิกัดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้กันนะก็ไปถามพนักงานที่โรงแรมพนักงานที่โรงแรมเนี่ยก็ให้ข้อมูลว่าคนที่มาใช้บริการที่โรงแรมส่วนใหญ่ก็เป็นชาวต่างชาติแต่พนักงานเนี่ยไม่รู้ถึงขนาดที่ว่า คนที่มาเช่าโรงแรมอยู่เป็นใครทำอาชีพอะไรทำงานอยู่ที่อาบอบนวดหรือเปล่าส่วนโรงแรมย่านพระรามเก้าซอยยี่สิบสี่นะคะคนที่ดูแลโรงแรมก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่าก็ไม่ทราบข้อมูลเหมือนกันว่าหมอนวดหรือพนักงานอาบอบนวดเข้ามาพักที่นี่ไหมเราก็ถามว่าเอ๊ะแล้วมีเคยเห็นไหมพี่พี่เห็นไหมว่าคนที่เขาใส่ชุดยูนิฟอร์มสีเขียวๆอ่ะเดินเข้าออกมาพักที่นี่บ้างไหมคนดูแลโรงแรมบอกว่าก็พอมีนะมีกลุ่มคนที่ใส่ยูนิฟอร์มสีเขียวมาเช่าพักโรงแรมรายเดือนอยู่ประมาณสิบห้องจ่ายเงินห้องนึงเนี่ยห้อง
อืม ค่ะ
ห้าพัน บาทนะคะค่าน้ำค่าไฟก็จ่ายแยกไป งานนี้ก็ไปเราเราก็ลงไปติดตามข้อมูลตามที่ชาวบ้านเขาให้เบาะแสมาทีนี้เรื่องคดีจะเอายังไงต่อเรื่องคดีเนี่ยต้องแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะคือกลุ่มของหมอนวดสามสิบเจ็ดคนกลุ่มหมอนวดจะถูกแจ้งข้อหามั่วสุมในสถานการค้าประเวณีเพื่อประโยชน์ในการค้าประเวณีของตนเองหรือผู้อื่น
อืม
ส่วนอีกหกคนค่ะที่แสดงตัวเป็นผู้ดูแลสถานที่ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันเป็นธุระจัดหาล่อไปหรือชักพาไปซึ่งบุคคลใดให้เพื่อบุคคลนั้นกระทำการค้าประเวณีจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันทีนี้เราย้อนไปคุยกับทนายความด้วยพี่จอยท่านผู้ชมทนายเกิดผลแก้วเกิดนะคะให้ทนายเกิดผลช่วยวิเคราะห์คดีนี้บอกว่าคือคดีนี้นอกจากจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องค้าประเวณีแล้วต้องตรวจสอบเพิ่มเติมว่าแล้วกลุ่มชาวต่างชาติที่มาทำงานที่อาบอบนวดคุณเข้าประเทศมาถูกกฎหมายหรือเปล่า
ค่ะ
ต้องย้อนไปถึงตรงนั้นนะคะส่วนคนที่เป็นนายหน้ารวมถึงคนที่เป็นเจ้าของสถานประกอบการอาบอบนวดก็จะต้องมีความผิดเข้าข่ายการค้ามนุษย์ร่วมด้วยทนายเกิดผลมองว่าการที่ชาวต่างชาติมาค้าประเวณีผิดกฎหมายในประเทศไทยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะคนไทยเองเนี่ยแหละที่ยอมให้คนกลุ่มนี้มาทำธุรกิจผิดกฎหมายเพราะตัวเองก็ได้ประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่รัฐมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายไม่รับผลประโยชน์จากกลุ่มคนนี้ก็เชื่อว่าถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐรับผลประโยชน์นะชาวต่างชาติหรือจะเป็นจีนเทาอะไรก็ตามเนี่ยเขาไม่มีทางเข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมายในประเทศไทยได้แน่นอนเพราะฉะนั้นก็ต้องสาวไปดูด้วยว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
อืมๆ ค่ะ